ส่องหุ่นล่าสุดพลอยเฌอมาลย์หลังทุ่มออกกำลังกายเต็มที่ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานกี่ปี เธอคนนี้ก็ยังเป็นนางเอกในใจของใครหลายๆคนสำหรับพลอยเฌอมาลย์บุญยศักดิ์หรือในตอนนี้เปลี่ยนชื่อมาเป็นพลอยไลลาแล้ว อย่างล่าสุดเธอนั้นได้โพสต์คลิปของตัวเองในฟิตเนสโชว์กล้ามท้องแน่นๆที่ได้จากการออกกำลังกาย โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่าออกกำลังกายได้ทุกวันแต่ให้ออกไปจากชีวิตเธอทำไม่ได้ บอกเลยว่าทั้งคนทั้งแคปชั่นทำฮือฮาสุดๆสำหรับพลอยเป็นนักแสดงหญิงชาวไทยและเป็นน้องสาวของดารันบุญยศักดิ์อดีตนักแสดง มีผลงานที่สร้างชื่อเสียงจากละครเรื่องระบำดวงดาว ขุนศึก มาดามดัน สามีตีตรา และภาพยนตร์เรื่องบุปผาราตรี รักแห่งสยาม ชั่วฟ้าดินสลาย สี่แพร่ง และคิดถึงวิทยานั่นเองค่ะ